มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าว ข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าว จะทำให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังในการทำงาน การเดิน การวิ่ง และทำกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้น ข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เมื่อเรารับประทานข้าว จะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่รับประทานข้าว จะทำให้ร่างกายผอม อ่อนเพลีย และข้าวยังมีวิตามินหลากหลายชนิด เมื่อเรารับประทานข้าวยังช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคอ่อนเพลียเบื่ออาหาร โรคปากนกกระจอกเป็นต้น เด็กๆพอทราบถึงประโยชน์ของข้าวกันแล้วนะคะ เราไปพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูดาวในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูดาวก็จะพาเด็กๆ มาทำเครื่องหมายกากบาททับภาพอาหารที่ไม่ได้ทำจากข้าวค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะเริ่มจากอันที่หนึ่งค่ะ ปากกาเมจิกสีแดงหรือปากกาแดงค่ะ อันที่สองนะคะ ใบงานของเรานั่นเองจะเห็นได้ว่ามีภาพอาหารซึ่งเป็นขนมไทยทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอันไหนที่ไม่ได้ทำจากข้าวกันบ้างมาแล้วเรามาลงมือทำเลยค่ะ เริ่มจากอาหารชนิดแรกนะคะ อันนี้เป็นขนมนางเล็ดค่ะเด็กๆ ขนมนางเล็ดทำจากข้าวนะคะอันที่สองเลยค่ะอันที่สองคือข้าวเหนียวสังขยาค่ะทำจากข้าวเหนียวด้วยนะคะ เพราะว่าชื่อเขาคือข้าวเหนียวสังขยานั่นเอง อันที่สามค่ะ เป็นแกงบวชฟักทอง เอ๊ะมีข้าวไหมนะ ตรงนี้ไม่มีข้าวนะคะ เนื่องจากว่ามีแต่ฟักทองแล้วก็น้ำกะทิค่ะ ต่อไปค่ะเป็นข้าวต้มมัดแน่นอนนะคะ ข้าวต้มมัดต้องมีข้าวแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะที่ทำเอาถั่วน้ำตาลแป้งแล้วก็น้ำกะทิรวมถึง ข้าวเหนียวนะคะเอามารวมกันแล้วมัดๆเป็นข้าวต้มมัดนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะ คือ ข้าวเหนียวมูนกับ มะม่วงหรือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็นอะไรนะเด็กๆเคยกินไหมคะ กล้วยบวชชีนั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนเด็กๆเคยกินได้ไหมล่ะ แน่นอนนะคะว่าไม่มีข้าวนะคะมีน้ำกะทิแล้วก็มีกล้วยอันสุดท้ายค่ะ ฟักทองสังขยานั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่ามีอยู่3อย่างที่ ไม่ได้มีทำเกี่ยวกับข้าวเลยก็คือ อันนี้นะคะ ดาวจะกากบาทแล้วนะคะ ขีดลงไปตรงนี้นะคะเด็กๆแล้วก็ทับขึ้นมานี่เขาเรียกว่ารูปกากบาทนะคะคือ กล้วยบวชชีนะคะอันต่อไปคือ อะไรคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือฟักทองสังขยานะคะ ขีดไปเลยค่ะ อันสุดท้ายเดี๋ยวอีกอันนึงอันไหนนะ อันนี้นี่เองค่ะ แกงบวชฟักทองค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆภาระงานวันนี้นะคะให้เด็กๆกาเครื่องหมายกากบาทนะคะทับภาพอาหารที่ไม่ได้ทำจากข้าวค่ะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ